สบายดีพี่น้อง ญาติเพิ่นหยุดตกแหละค่ะ แล้วก็ฟ้าวสิมาเกี่ยวหญ้าได้จักกระสอบจักใด พอได้ให้นางกินมื้ออื่นพี่น้องเอ้ย โพดโพ โม่บักแตง ตกบ่หยุดบ่หย่อนค่ะ เกี่ยวเทิงหญ้าแล้วก็เทิงเขานี่แหละค่ะ เดี๋ยวฟ้าวตกมาก็แล้วกัน เดี๋ยวอันนี้ข่าวนี่แหละพี่น้องเอ๋ย ตอนข่าวไปน้ำเลย นะคะ <coughs> ญาติเกี่ยวเอาโอ้ยเนาะ พอแล้วพี่น้องเอ้ย ได้บกกระสอบหนึ่งนี่แหละค่ะ เก็บใส่กระสอบแล้วก็พอ เพราะว่าเกี่ยวไว้นั่นเลยซุ่มเอื้อยซุ่มอ้ายก็เกี่ยวได้พูละสอบสองสอบ ไว้ให้กินมื้ออื่นจ้า ฝนมันซาแล้วก็หยาดลงมานะมื้ออื่นเพิ่นสิน้ำมาอีก เอาไว้ให้กินพรุ่งนี้พอ ลมเย็นเย็น บ้านเราดีกว่าห้องแอร์ มีพ่อ มีแม่ พ่อและแม่ที่คอยห่วงใย เจอแต่คนเอาเปรียบหน้ามนจนร้องไห้ พอแล้วเมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย เหนื่อยแล้วค่ะ พอแล้วพี่น้องเอ้ย ได้แค่นี้ล่ะ ไว้ให้กินมื้ออื่นพี่น้องจ้ะ เมื่อยค่ะ นี่ก็มืดครึ้มมาอยู่แต่ว่ามื้อแลงให้สิตกบ่แต่ว่ามีลมโหยๆอยู่พี่น้องเอ้ย หญ้าก็ พอแต่ได้เกี่ยวพอได้เสริมพี่น้องเสริมเฟืองนี่แหละ เพราะว่าคันสิไปให้กินแต่หญ้ามันนี่ก็โอ้ยกินบนมือก็คือสิบ่อิ่มดอก ตัดเบิดทงนี่ก็คือสิบ่พอกินพวกนางเพราะว่านางกินเบิดมืออยู่แล้วเนาะพี่น้องเอ้ย หญ้าสองสามกระสอบนี่แหละอันนี้ที่ออก หญ้ากับเกียบพี่น้องไข่สมมติไข่ในห้าวสิจูงให้นางกินแถวคันนี่ห้องค่ะนางไม่กินนะคะนางเบะปากค่ะนางไม่ไม่กัดนะนางขี้เดียดของจังใด มันขี้ข้านกัดพี่น้องแต่ว่าคันเฮาเกี่ยวเฮานี่นั่น แนวใดก็ได้ค่ะแก่อ่อนก็กินเบิด แต่ว่าคันจูงเนี่ยเอาไม่อย่าจูงค่ะนำมา ประสาทขึ้นกับนาง <laughs> เอา สงบสติกับนางไว้ซะบ่บ่ต้องจูงให้นางกินแถวคันจบ คันนั้นก็คือไปหาเกี่ยวให้นางกินซะเกี่ยวมาแนวใดนางก็กินเบิด นางบ่เลือกค่ะคันนาง แต่อาจจะเหนื่อยเราหน่อยนะคะ เธอก็รักสบายวัวเพิ่นก็มักสบายนะพี่น้องค่ะต้องให้คนหามาให้กิน เพราะว่าคันจูงให้นางกัดกินเองนี่นางก็ไม่ค่ะ ฉันอยากกิน ที่ตัดให้แล้ว ขี้คร้านเคี่ยวค่ะนางบอก เฮ้ยมื้อนี้ก็บ่ได้ไปลงทะเบียนเพิ่นบอกว่าให้ไปลงทะเบียนก็บ่ได้ไปเลยพี่น้องเอ้ย ลงทะเบียนฉีดวัคซีน Johnson and Johnson บ่อีหยังนี่ล่ะบ่จากนำว่าเป็น แต่ก็บ่ได้ไปจ้ะ ก็สร้างฉีดบ่ฉีดก็ส่ำนั้นล่ะ คือสิบ่ได้ไปไสดอก อย่างไปไกลสุดกะ บ้านอำมาลา หาลูกอ้วน เจลาน แค่เนี้ยล่ะ บ้านอื่นเมืองอื่นก็บ่ได้ค่อยได้ไปอยู่แล้วเพราะว่าเราก็อยู่แต่บ้าน สังคมก็ ไม่ไม่ไปละไม่อยากไปละไม่ไป คนกำลังไหล กลับบ้านกลับช่องเนาะช่วงนี้ก็ติดก็หลายแต่ว่าแถวอ้อมๆข้างนี่ก็แบบว่าเขามาจากกรุงเทพเนาะ ก็สิมีติดมานำอยู่พี่น้องเอ้ย จังใดก็ฝากเป็นกำลังใจเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าอยู่ไกลหรืออยู่ไกลอยู่ทางใดก็แล้วแต่ จง ตลอดปลอดภัยจากพยาธิโควิด สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อแนวใดก็ได้สู้ต่อไปสู้และก็สู้ เนาะพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังใจให้เจซีคือเก่าในเด้อค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้นำเด้อนะพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้เจซีพอมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิจบไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องเจซีเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆ